Quality.
คุณภาพ เสรีภาพ
Freedom. System.
ระบบ ติดต่อ บรรจบ
Join. Soil.
พื้นดิน คุ้นเคย เคยชิน
Familiar. Hour.
ชั่วโมง ซี่โครง
Rib. Hip.
สะโพก เชื้อโรค
Disease. East.
ทิศตะวันออก หอก
Spear. Deer.
กวาง กระดูก ก้าง
Bone. Loan.
เงินกู้ ปู่
Grandfather. Clever.
ฉลาด ขี้ขลาด
Coward. Afterwards.
ภายหลัง ชายฝั่ง
Coast. Suppose.
สมมุติว่า เนื้อผ้า
Material. Historian.
นักประวัติศาสตร์ ญาติ
Relative. Friendship.
มิตรภาพ สงบเรียบ ราบ
Calm. Harm.
อันตราย ความหมาย
Meaning. Owing.
เงินที่ค้าง อาหารว่าง
Snack. Bag.
ถุง ทำให้ยุ่ง
Confuse. Introduce.
แนะนำ ผู้ทำ
Doer. Actor.
นักแสดงผู้ชาย นักแต่งนวนิยาย
Novelist. Blanket.
ผ้าห่ม กลม
Round. Bow.
โค้ง คำนับ กองทัพ
Army. Copy.
สำเนา ลอกแบบ แกลบ
Chaff. Calf.
ลูกวัว น่อง เกี่ยวข้อง
Deal. Heel.
ส้นเท้า เท่า
Ash. Gas.
อากาศธาตุ ความขี้ขลาด
Cowardice. Carpet.
พรม คม
Sharp. Scarf.
ผ้าพันคอ ล้อ
Wheel. Bean.
ถั่ว เห็นแก่ตัว
Selfish. Spit.
ถมน้ำลาย จ่าย
Pay. Lay.
วาง ระยะทาง
Distant. Equal.
เท่านั้น วิ่งแข่งขัน
Race. Vest.
เสื้อยืดชั้นใน ร้อนใจ
Anxious. Backwards.
ถอยหลัง หนัง
Skin. Tin.
ดีบุก กระป๋อง ลูกพี่ลูกน้อง
Cousin. Curtain.
ม่าน แต่งงาน
Mary. Really.
จริงๆ อา น้า ป้า ผู้หญิง
Auntie. Fairly.
อย่างสวยงามตา ค่า
Kill. Origin.
เบื้องต้น ดั้งเดิม เพิ่มเติม
Addition. Circle.
วงกลม โรงรีดนม
Dairy. Duty.
หน้าที่ ปี
Pipe. Kind.
ชนิด ความผิด
Fault. Bronze.
สีเหลืองแดง ทองแดง
Copper. Porter.
คนขนของ นับถือ ยกย่อง
Respect. Protect.
ป้องกัน การแข่งขัน
Match. Crash.
ชน ชั้นบน
Upstairs. Scarce.
ขาดแคลน แหวน
Ring. Shopping.
ไปเที่ยวซื้อของ กระป๋อง
Can. Pan.
กระทะ ไร้สาระ
Nonsense. Gentleman.
สุภาพบุรุษ ดาวพุธ
Mercury. Probably.
น่าจะเป็นเช่นนี้ ที่ทำการไปรษณีย์
Post office. Wish.
ปรารถนา ยา
Medicine.